ไปแล้วสิกล้าไปอม
เออเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้พ่อแม่ค่ะอัน
เห็นบ่สัน เออ เสาหาเก้าหาอมเขียวกูจะด่าไปรอด
อีนี่นี่ เอาแบบนั้นได้บ่ โอ
เอาข่อยคือมีต้อนจ้า
ใจใหญ่ใจใหญ่ได้มื้อนี้
เออ ใจใจใจสปอร์ตเลยวันนี้คือ
เอาขายก่อนบาทนี่มา
ไปดีว่าอยากหัวเว้ย
อุดหนุนเพิ่นเด้อนี่ขายน้ำบักพร้าวทั้งทั้งไปไสบอกพี่กันนี่นี่
เส้นทางอบตสุมเศร้าสี่แยกอบตสุมเศร้าร้านมะพร้าวน้ำหอม
เออขายประจำ ขายประจำอยู่นี่บ่แพง
ไปดีว่าอยากหัว ถ้าบ่ออกถ้าบ่ออกเก้าหาอมขี่ว่าปูดใส่หนาคอยคักคักโลด
โอ้ย ตั้งกล้องก็ว่าท่านเอาตอนเงินก่อน
อมอมขี่ว่านะอมขี่ว่าปูดใส่เลยอม
เอียงนะแม่เอียงนะ
เด้ อเพิ่นได้คอนเทนต์
เก้าหา ถ้าบ่ออกเก้าหาอมขี่ว่าปูดใส่หนาคอยโลด
โอ้โห
เออ
ขนาดนั้นเลยบ่แม่
เว้าเล่นหรือเว้าอีดีล่ะค่ะนี่ มามัดหนักบ่แม่ เออ หมู่เขาว่าให้ติ อ่ะคันบ่ออกว่าหยังเกาะ
อมขี่มาพูดสนาคอยรอด
ตัวไหนแม่ตัวไหน
เก้าหายังไง
ไผล่ะสิกล้าอมบัดนี้ เห็นแม่ค้างามกะดอกเนาะ
ได้เลข
เอา
ได้ห้าสองแปดบัดนี้เสือกไปมากหาศูนย์เอาหาศูนย์กับหาแปดเลขเล่าเด้อตัวละหาสิบคูณหาสิบ
เออ
ไปหอดยางมันออกเขาโทรมาออก เลขออกหาสองกับสองแปดบุ้ยขึ้นเบิ้งน่ะคอยทีมสองไปเฮ็ดหยังฮะเนี่ยเอา
เกือบถือกเนาะเจ้าคือว่าเอามันเบิด
ถ้าคอยว่าทีมสองก็อยู่เครื่องบนทั้งล่าง
เออ
แน่ส่วนก็คือบ่มีบัดนี้
บัดนี้อันเลขรัฐบาลไทยเฮานี่
ฮะส่วนบ่มีอันใดบัดนี้
ได้มาจังไดก่อนแม่เว้าสู่ฟังแหน่เลขใหญ่เฮานี่นะ
ฮะ อืม
ไปจังไดมาจังไดคือได้มา
เลขหาเก้าน่ะ
แม่นคือได้หนึ่งหาเก้าซั่นดิ
โอ้โอ้หนึ่งหาเก้าตะกี้โอ้เน่เน่ห้าเก้าหนึ่งสนอกห้าหนึ่งเก้า
เออ
เลขรถเลขรถเจ้าของ
อืม เลขรถเจ้าของมีผู้มาทวงบ่
มาที่รถ เออเพิ่นบอกให้ซื้อเลขรถ
อืมพระบ่ได้จังได
นั่นน่ะแล้วมาบอกประจำ บอกยังไงคือยังนั้น
อืม
แต่ว่า เสียดายเลขเล่าเมื่อคืนนี่นะ
เขาบอกตัวใดก่อนขึ้น
ไปเบิ่งในโทรศัพท์เมื่อคืนนี่ก็บอกก็บอกคอย ก็บอกว่า สองแปดห้า ห้าแปดสอง
หาหนึ่งเก้าได้เนาะเลขรถนี่
เขาก็เออเขาก็แปดห้าเสยแล้ว
หนึ่งเก้าห้า คือหนึ่งเก้าหานี่มักเก้าหานี่แคนแคนได้บ่แม่
เออเออเออมาอยู่มาอยู่อมกีมาพูดเลย
โอ้เมื่อวานข่อยไปเอาเลขเขาก็ได้ที่นี่ล่ะ
อมกีมาพูดได้เด้อเอ้ยลูกค้า
อืม
เราทั้งนั้นแบบเราสายหนังอยู่
ได้นะซื้อรถซื้อรถเออ
ไปอ่อนตอนกาฬสินธุ์เลย เพราะมันกำลังสายหนังอยู่สิไว้
นะ คือ มาถามเลขนี่ก็บอกคือเก่ามักแม่นบ่แม่
มาซื้อไปซื้อละ <laughs> ผมคิดว่าปวดหนาก็จะได้
อืม <laughs> โอ้ยบาทนี่ยืมในเด้อบาทนี่
อืม
คอนเทนต์นี่ มักเก้าหา
เจ้าก็มักเจ้าก็ได้มา
แม่นฝันเดะมือเศร้าเอากุ้งแหมเจ้าสิตีเป็นตัวใดสันแม่ว่า
ก็สิแมนตัวมือหานิ้วนะกุ้ง
เออ กุ้งก็สิบ่หาบ่
บ่มือมือหานิ้วมันมันอยู่แล้ว
อืม เศร้าเอากุ้ง
กุ้งปลานี่มันก็แปดเก้าอยู่แล้ว
อ่าเมื่อวานนี้ก็ไปเอาอันดอนปูตา อันย่ายนั่นก็ให้เก้าหาตัวเดียว
จอดผู้ตาเนี่ย
อืมตัวละสองพันแล้วว่ะ แม่นจังว่าแม่ได้มาจังไดมันคือมาพ้อกันอีกเถอะนี่
เลขรถไฟมันบอกอันนี้นั่นนะเลขรถไฟนั่นน่ะนั่นน่ะ
เออจอดอยู่หั่นน่ะ
อืม
ผู้ใดมาทวงพระบ่
รถไฟน่ะมันได้จอดมันได้สอบมันเป็นรถมันให้ข่อยแต่ดิเดี๋ยวนี้ข่อยได้สอบมาดิเนี่ย
โอ้ได้ ได้ซ่อม งวดนี้น่ะ
เออ
ซ่อมที่ใดออกสุเทีย
เอออีหลีสอบที่ไรออกสุดที่ไร
โอ้ โตก็สิมั่นใจ
ก็จะมันใจมัน
ขายหนึ่งเก้าหา
เออ
เลขหน้าก็หาหนึ่งเก้า <laughs> ตัวเดียวกันแท้
ตัว ตัว
บ่ต้องซื้อยากตัวนี้
อืม
โอ้
เจ้านั่นมาบอกวันนี้รถเลขรถข่อยมันมัน
มา เออ
มือนั่นมัน
อืม
ไปเบียดอีหยังบุ บัดนี้ ข่อยก็ขึ้นมากอยู่
อืม
ข่อยละลืม
เออ จังไดคือว่าลืม
ข่อยลืมคักลืมแน่เลขบ่ไปใส่ที่ขึ้นเบิ่งก็ซื้อเลขเล่านี่แม่ก็ว่าสิเอาเลขเล่าแข่งๆนะแม่กว่าห้าศูนย์นะแม่
เออเออ
ห้าศูนย์กับห้าแปดแม่
เออบัดนี้หาสองคือบ่เอา
ทีมสองแม่เอาศูนย์มาใส่หาสแต็กยังบุข่อยก็ได้
<laughs>
โอ้แต่ข่อยบ่ทีมสองข่อยก็ได้ห้าสองแปด
เออ อืม
สองแปดก็ได้ละแม่
เออ
บุ้ยมั่นใจเจ้าว่าจะใส่ยายจอยว่าสั่นผู้เสียเขียนเลขให้เจ้าคือเอาหนีข่อยก็มากห้าแปดน้ำเจ้าว่าสั่นเล่าย่ายกับเล่าเนาะ
อืม อืมอืม
แล้วก็คืนห้าแปดน้ำข่อยซะ
เด็กไงเขาบ่บอกมาติงวดนี่ ผู้บอกตำเล่า
บ่ บ่บ่ บ่รู้ ข่อยจะเอาในโทรศัพท์ตอนข่อยมั่นใจเอาในข่อยเจาะจงเอารถ
คือ เจาะจงเอาโลดอืม
เห็นบ่เลขที่เขาบอกข่อยนะ
มัน
ห้าสองแปดนะ
มันใจตัวใดบัดนี้งวดนี้คิดว่าเจาะเอาโลด
เอาเก้าห้าเก้าห้าเก้าห้า
วงไว้โลดเนาะ
หาหนึ่งเก้าห้าอืม แต่ว่าข่อยนั้น เมื่อคืนเนี่ยข่อยเพิ่งเหลียใจแห้งแต่ข่อยเหลียใจว่าข่อยยังคือบอกสองใจข่อยยังเอาสองสี่
<laughs> เอามา
ห้าสิบคูณห้าสิบข่อยว่าข่อยบ่ได้ข่อยข่อยซื้อเลขง่ายข่อยบ่ย่านเลขเล่า
เออ เออ
เขาว่าบาทละเท่าไหร่บุบาทละแปดร้อยเก้าร้อยผมแม่นบ่
เออ
บ้ากูสิตื้อเอาเลขเล่ามาใส่เลขใหญ่ก็น่าว่าซั่นข่อยว่า
อืม
ข่อยเบิ่งในโทรศัพท์ได้ดิ
อืม
ห้าสองแปด
แสดงว่าถือกอยู่เรื่อย
บ่บ่เคยซื้อ
เออ บ่เลขไงเฮาเด้เลขไงนี่สิคิวเลยแม่นบ่
เลขไงข่อยก็มีได้เที่ยเดียวเท่านั้นล่ะบ่มีผู้มาหาข่อยเลยว่าข่อยเสียใจ
บ่มีไผมาถามเอายามมันได้ติ
เอออีหลีเรียกข่อยคือมักในโทรศัพท์เนี่ย
เออ
มันจะเข้าอีหลีได้ยังวะ
เออ
ข่อยมันมีเจ้าหนึ่งบอกถึงที่ข่อยขึ้นมากเอาโลดเขาจะไป
อืมๆสิเป็นมีเส้น
มันบอกเบิดทุกเจ้าแหล้วในโทรศัพท์น่ะแต่ว่าเขาสิขึ้นมากเอาตัวใดเท่านั้น
เออ คือเราสิใช้เส้นของเราเลยซะไป
อืมแม่น
แต่ว่างวดนี้มั่นใจทะเบียนรถ รถพังบ่แม่
อืมเอาไปรถ
เป็นรถเป็นหยัง
รถพัง
พังเท่าใดออกเท่านั้น เฮ้ยเขามามักตรงกันคักเนาะ
กดว่ารถรถข่อยคันนี้คูนคูน
เป็นจั่งใดถูกดูบ่
ถือประจำมันพังนั่นไหนมันออกปั๊บเลย
โอ
ก็ไปเห็นมาตะกี้ก็ออกหาหนึ่งแน่เก้าหาแน่ห้าหนึ่งเก้ามันก็ออก
้ เออ เออ โอ้หมานอยู่เดะนี่เนาะ
ข่อยว่ามันออกมาเจ้าเจ้านี่
อืม ขายบักพร้าวเผา อยู่อันนี้ละ เขาเอิ้นนั่นสามแยกเนาะ
สี่แยกสามแยกอบตสุมเศร้ามีน้ำตาลด้วย
สามแยก เออ
ไม่มีช้อนครับแม่
น้ำตาลอ้อย
จ้า
จังหวะเนี่ยมันไม่สอนเนี่ยไม่
อืม มีบุญพร้อมบ่
สอนไม่
กินจั่งใดอันนี้บ่มีซ้อน
มันจันจันทั่วบ้านที่บ่ได้ถือไม่สิบบาท
<laughs> อ่ากินบ่คือหมู่มีบุญบักพร้าวพร้อม
แต่ว่าบอกว่าซุ่มนั่นแม่ถอดไว้เบิดซุ่มนี่
มีบักพร้าวเผา เออ มักเลขก็บอกคือกันไผมาถามบ่แม่
อืม
ฮะ บอกไปทางช่องติ
ก็บอก บ่บอกจักเถื่อ
ติ
เขาบ่บอกนี่หนานี่งอนเนี่ยตัวเขาบอก
มีงวดนี้บอก
อืมนี่เรียกเขาบ่บอกจักเถื่อหมอนั่นบอกแม่บอกนี่ข่อยหมู่เขาบ่บอกจักเถื่อเขาบ่ใช้หางที่ข่อยบอก
เออ โชคดีมันบ่ได้นี่
เอออีหลีอีหลีเขาบ่บอกตัวเขาบ่บอกเขาบ่บอกบอกให้ตัวข่อยก็บ่ตัวคือข่อยบ่บอกข่อยบ่ได้ข่อยบ่ได้เขาว่า
<laughs> โชคดีได้ เออ เออ อักเอา
แต่บางคนนี่ข่อยข่อยขึ้นบ้าเบ้าซื้อดอก
แต่ว่าข่อยดวงดีอยู่เด้นี่แม่ มาได้นี่ สุเทียเพิ่นอักเอาสั่นซ่อมเที่ยใดออกสุเทียทะเบียนรถเพิ่นพี่น้อง
ขายอยู่สุมเส้าใช่ไหมครับแม่
เฮาสิ
เออ
จดเบิดทะเบียนไปหยังล่ะเนาะให้เขาไปจับเอาเนาะแม่เนาะ
สามแยกอบต ฮะ
ทะเบียนเต็มมันแม่นหยังหั่น
ห้าหนึ่งเก้าห้าก็คักใจนี่เลย
ห้า โอ้
เอา
ห้าหนึ่งเก้าห้า
เอาเอามันเต็มรถไปหยัง ห้าหนึ่งเก้าห้า
หนึ่ง เออท่านตัว
ทะเบียนรถนี่เนาะ
อืม
เอา เมื่อก็งอแงกเด้อบาดนี้ หามันออกในนี้เนาะแม่แต่ว่ามักสุดๆคือ
เก้าห้า
แขนแขนตัวหนักๆโอ้
อืม พอซื้อลอตเตอรี่สามใบมือนั่นก็บ่ได้ถ้าได้ซื้อเลขใต้ดินเด้อนี่เด้อ
โอ้พี่
ไปซื้อลอตเตอรี่ชุดหกหกศูนย์น่ะค่อยมั่นใจย่างคักไปซื้อลอตเตอรี่ โอ้ยออกมาก็ห้องว่าซั่น มันไปออก เลขกลางเนาะหกศูนย์เนาะ
อืมบ่มีไผมาเอาซ่ามือนั่น
เออบ่ศูนย์หกมันเป็นหก
เออศูนย์หกงวดนั้นบ่มีไผมาถามเอาเลขบ่มีไผมาทายยามมันถือว่าติเอาเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
อืม บัดนี้ก็ว่ากลุ่มนั้นมา